ใช้คำว่าเกือบดับสยองทั้งคันจริงๆด้วยความที่เวลาเจอสัญญาณไฟจราจร
อืม
เวลาที่มันสีส้มต้องชะลอแต่คันนี้ดันเจอสีส้มแล้วเหยียบคันเร่งกะให้พ้นแต่มันดันเป็นไฟแดงไงคุณผู้ชมเลยชนเข้ากับเก๋งที่เขากำลังกลับรถมาแล้วเทกระจาดคนที่อยู่ท้ายกระบะเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เกือบตายนะคะ
โอ้ย
กี่ชีวิตคะหน้าพี่โจ
กลิ้งกันแบบโอ้โหนี่เทกระจาดดีนะไม่โดนทับโอ้โห
เออ โอ้ย
โอ้โห
เจ็บอ่ะ
เออ
เนี่ยวงจรปิดเห็นชัดเลยนะคะเก๋งสีเทาดำกำลังจะกลับรถในจุดนี้มันเป็นจุดกลับรถแต่ปรากฏว่ากระบะที่ขับมาในทางตรงขับมาด้วยความเร็วเขาไม่ชะลอจอดเลยค่ะกลับเร่งเครื่องแล้วก็เบี่ยงหลบแต่ไม่พ้นชนเข้าด้านหน้ากับรถเก๋งเข้าอย่างจังซึ่งเขายูเทิร์นทำให้กระบะเนี่ยค่ะเสียหลักถลาและก็พลิกคว่ำเทกระจาดคนที่อยู่ท้ายกระบะตามภาพที่เราเห็นเกลื่อนถนนเลยแบบนี้ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ส่งเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจบางคนที่ประสบเหตุกรีดร้องด้วยความกลัวนี่มีคนสลบกลางถนนด้วยคุณผู้ชมดู
เออ
ต้องช่วยกันพยุงเพราะกลัวจะมีรถมาใช่
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถมาเออกลัวมาทับไง
นี่แล้วเป็นช่วงไหนรู้ไหมชั่วโมงเร่งด่วนเลยตอนห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะบนถนนสายสามหนึ่งเก้าหนึ่งช่วงแยกไฟแดง
ครับ
ซี พี จี ซี เขตอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะพบรถเก๋ง Honda Jazz สีเทาดำสภาพด้านหน้าคือพังเสียหายมีคนโดยสารมากับเก๋งคันนี้สองคนด้วยกันโอ้โห
อืม
เขาเรียกอะไรท่อน้ำมันเหรอท่อน้ำเนี่ย
อ่าเขาเรียก
เหมือนแตกอ่ะ
ใช่น้ำมันเครื่องอ่ะ
ใช่
หม้อน้ำแตกเลยข้างหน้า
อืมทีนี้ถัดมากระบะคู่กรณีค่ะคุณผู้ชมสี่ประตูยี่ห้อมิตซูบิชิไททันสีขาวสภาพร่องรอยการถูกชนข้างกระบะด้านขวานี่โอ้โหอัดแรงค่ะ
อืม เละ
และยางแตกคนขับไม่เจ็บนะคะแต่คนที่โดยสารมาที่นั่งท้ายกระบะนั้นเจ็บค่ะเป็นชาวเมียนมาเก้าคนเจ็บทั้งหมดเลยก็เจ้าหน้าที่มาถึงเขาก็ต้องปฐมพยาบาลกันนะคะ
อืม ครับ อืมนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น
เออนี่คงเจ็บมากอ่ะ
เออเออ
ดิ้นทุรนทุรายเลยอ่ะ
ครับ
ทีนี้ไปถามคนขับกระบะเขาบอกว่าเขากับเพื่อนๆชาวเมียนมาตระเวนไปเล่นน้ำสงกรานต์กัน
ครับ
ทีนี้พอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นสัญญาณไฟจราจรมันเป็นสีส้มตัวเองกะว่าพ้นแน่ๆสีส้มเอาให้ทันก็เลยเหยียบคันเร่งแต่จังหวะนั้นมีรถเก๋งเลี้ยวกลับรถช่วงจุดยูเทิร์นพอดีไงคะก็เลยเฉี่ยวชนกันตามภาพที่เห็น
อืม ครับ
ขณะที่คนขับรถเก๋งก็บอกว่า เขาขับรถมากับแฟนพอสัญญาณของเขามันคือไฟเขียวให้เขากลับรถได้เขามาถูกนะคะคุณผู้ชมเก๋งเนี่ย
อืม ฮะ
เขามาถูกค่ะเขากลับรถ
คือถ้าด้านด้านนู้นแดงอ่ะด้านกระบะแดงอ่ะด้านนี้เขาเขียวแล้วไง
ใช่ค่ะถูก
ถูกไหม เออ
แต่เนี่ยปรากฏว่ากระบะดันฝ่าไฟแดงมาก็เลยเฉี่ยวชนกันแบบนี้
อ๋อ ครับ
ตัวเขาเจ็บเล็กน้อยส่วนแฟนสาวเจ็บเยอะอยู่นะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลทำให้เหตุการณ์นี้รวมเบ็ดเสร็จแล้ว จากทั้งสองคันเจ็บทั้งหมดสิบคนด้วยกันช่วงแรกต่างฝ่ายต่างอ้างนะคะว่าฝ่ายนั้นฝ่าไฟแดงฝ่ายฉันไม่ผิดอย่างนั้นอย่างนี้พอไปดูวงจรปิดมันชัดเลยค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งเก่งเขาก็ยืนยันว่าสัญญาณทางเขาคือไฟเขียวเดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวเขาดูหน่อยดิอยากจะดูจังหวะนี้ใครผิดนี่นี่นี่จากใครรถเก๋งใช่ไหม
เออ อ่าอันนี้คือทางอ่ากระบะ
อ่าอ่ากระบะ
นี่ทางตรง แดง นี่คุณผู้ชมลองดูนี่สัญญาณไฟ
อ๋อ เออเออนี่แดงชัดเจนเลยนะ
ถูกต้องส่วนไอ้ขวามันคือทางเลี้ยวยูเทิร์น
เออ เออ
ส่วนไอ้อีไฟจราจรด้านซ้ายเนี่ยคือเลนใช่เลนทางนี้
คือทางตรง อ่า ทีนี้รถเก๋งเขาก็เลยยูเทิร์นกลับมาถูกไหมครับอ๋อแบบนี้อ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้อ๋อขอโทษ
ใช่ค่ะ อ๋อ
ฝั่งฝั่งเก๋งคือด้านต้องดูขวาคือเขียวแล้วครับ เขียวแล้วเขาถึงยูเทิร์นไป
ถูก
ถูกไหมฮะ
เขายูเทิร์นได้
แล้วด้านนู้นแสดงว่ามันต้องแดง
ใช่
อ๋อที่เรามองไม่เห็นคือด้านกระบะอืม